นิ่มมากเลยนะครับ ทั้งเบาะหน้าและเบาะหลังนะครับ <laughs> สวัสดีครับพี่แมวครับ วันนี้นะครับมาจัดชุดให้แล้วนะครับ ตามคำเรียกร้องนะครับลูกค้าขอมานะครับ power ตัวเดียวนะครับขับได้ทั้งกลางแหลม sub นะครับแบบนี้นะครับทั้งชุดแบบนี้เลยนะครับในชุดประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับเรามาดูกันนะครับ ตัวนี้เลยนะครับเป็น Class D 4 Channel นะครับ300 วัตต์ RMS ของแชมป์นะ Class D 4 Channel ตัวนี้สามารถขับได้ทั้งชุดแบบนี้เลยนะครับ Channel 1 2 ขับกลาง 4 แบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ Channel 3 4 เอามาปรับขับ sub ได้ 1 คู่นะครับตัวนี้นะครับทั้งชุดนะฮะมีดอกเสียงกลางนะ 6.5 นิ้ว 4 ดอกนะครับ แหลมจานหน้าอลูมิเนียมของแชมป์2ดอกนะครับ แล้วก็ sub 10 นิ้วนะครับโครงปั๊มของแชมป์นะฮะ1คู่นะฮะครบๆแบบนี้เลยนะครับ power 1 ตัวกลางแหลม sub แชมป์ New Generation นะครับในราคา 3,900 บาทนะครับ ได้ครบๆแบบนี้เลยนะครับ ทั้ง power กลางแหลม sub ทั้งชุดนี้ราคา 3,900 บาทนะครับ ส่งฟรีนะฮะถ้าสนใจนะครับติดต่อเพจโรงงานเครื่องเสียงรถยนต์ได้เลยนะครับ วันนี้ผมเฮียแมวเจอกันอีกทีคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ